หลังจากที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำของเจอร์เก้นคล็อปพุ่งชนความสำเร็จกวาดทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2018-2019 ต่อด้วยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 2019 แชมป์สโมสรโลก 2019 และแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019-2020 ตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาคือช่วงเวลาอันหอมหวานของชาวหงแดงอย่างแท้จริง แต่มีคนเคยบอกไว้ว่าความสุขมักอยู่กับเราได้ไม่นานมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับทัพหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปเพราะในฤดูกาล 2020-2021 ในฐานะแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกฟอร์มของลิเวอร์พูลกลับดำดิ่งลงเหวอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ล่วงตกรอบลีกคัพตกรอบ FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จอดป้ายไว้เพียงแค่รอบ 8 ทีมหลังจากพ่ายให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสกอร์รวม 2 นัด 1-3 จบฤดูกาลแบบมือเปล่าแน่นอนแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลในเวอร์ชั่นฤดูกาล 2020-2021 บอลเต็งบวก10สตอรี่ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปไขคำตอบ เรื่องแรกปัญหานักเตะตัวหลักเจ็บเยอะทำสภาพจิตใจไม่พร้อมสู้ แข้งหงแดงสลับหน้ากันได้รับบาดเจ็บแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะกับบรรดากองหลังเริ่มจากเวอร์จิลฟานไดค์กองหลังคนสำคัญของทีมที่ปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารของเอเวอร์ตันจนต้องเจ็บยาวรวมไปถึงโจโกเมสและโจเอลมาติป2เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักทำให้ต้องแก้สถานการณ์ถอยเอา2กองกลางอย่างฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีม ลงมายืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งทั้งสองคนก็ต่างเจอพิษอาการบาดเจ็บเล่นงานเช่นกันโดยเฉพาะในรายของเฮนเดอร์สันที่ปิดซีซั่นไปเลย เรียกได้ว่าตำแหน่งกองหลังในปีนี้มันเหมือนตำแหน่งอาถรรพ์ของหงแดงลิเวอร์พูลที่ใครลงมาเล่นต้องมีอันได้รับบาดเจ็บไปซะทุกรายเพราะปีนี้ใช้คู่เซนเตอร์แบ็กไปแล้วรวมกันถึง 22 คู่ ไม่เพียงแต่แผงกองหลังนักเตะในตำแหน่งอื่นๆก็เจอพิษบาดเจ็บเล่นงานไม่ว่าจะเป็นดิโอโกโชตาดาวยิงตัวใหม่ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงถึง 9 ประตูจากการลงสนาม 17 นัดแรกหรือจะเป็นนาบีเกอิต้าเดียโกอาคันทาร่าที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นจอมทัพของทีมก็ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆที่สลับหน้าบาดเจ็บทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องแก้ไขสถานการณ์ในการจัดตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงแทบทุกนัด นอกจากเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะในเรื่องของสภาพจิตใจก็ย่ำแย่ไม่ต่างกัน อย่างเช่นเจอร์เก้นคล็อปที่สูญเสียคุณแม่แต่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานศพได้เนื่องจากรัฐบาลเยอรมนีสั่งห้ามคนที่อยู่ในประเทศอังกฤษเดินทางเข้าจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือจะเป็นอลิสันเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งของทีมที่สูญเสียคุณพ่อจากเหตุการณ์จมน้ำที่เขื่อนใกล้บ้าน อาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักเมื่อมารวมกับผลงานที่ย่ำแย่ไปด้วยยิ่งทำให้ความมั่นใจของเหล่านักเตะถดถอยลงไปส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นในสนามและผลการแข่งขันอย่างชัดเจน เรื่องที่ 2 การขาดผู้นำเป็นเสาหลักของทีม สำหรับกีฬาที่ต้องเล่นกันเป็นทีมอย่างฟุตบอลแค่ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลมันยังไม่พอต้องอาศัยทีมเวิร์กและสิ่งที่จำเป็นของกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมนั่นก็คือการมีผู้นำที่ดี แผงหลังของลิเวอร์พูลเคยมีเวอร์จิล ฟานไดค์ยืนปักหลักคอยคุมแนวรับและแดนกลางมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมคอยสั่งการเปรียบเสมือนน็อตที่ยึดทีมเอาไว้เมื่อขาดนักเตะที่เป็นเหมือนผู้นำของทีมไปเห็นได้ชัดว่าฟอร์มของแข้งหงแดงเละเทะไม่เป็นท่า การมีฟานไดค์คอยสั่งการในแผงแนวรับ ยืนปักหลักเป็นคนสุดท้ายแล้วคอยสั่งเพื่อนร่วมทีมในแนวรับ หรือจะเป็นภาพของเฮนเดอร์สันที่คอยตะโกนสั่งการเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดเวลาคือความแตกต่างกับภาพทีมในปัจจุบันที่ไร้สองคนนี้ จึงนับได้ว่าการขาดผู้เล่นที่เป็นดั่งเสาหลักของทีมไปเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มดิ่งลง เรื่องที่ 3 เป็นแข้งหงแดงเองที่ขาดความกระหาย ช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมานับเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จของลิเวอร์พูลอย่างมากพวกเขากวาดได้ทั้ง4แชมป์ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและแชมป์พรีเมียร์ลีกเรียกได้ว่าเป็นกราฟก็เหมือนกำลังพุ่งถึงจุดสูงสุด ความสำเร็จที่ได้มานับเป็นเรื่องที่สุดยอดมากนักเตะทุกคนอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมีความกระหายต่อชัยชนะไม่ว่าจะโดนนำหรือโดนตีเสมอเหลือเวลาในการแข่งขันเท่าไหร่ก็จะบดขยี้คู่แข่งจนกลับมาเป็นผู้ชนะได้เสมอแต่กลับเป็นฤดูกาลนี้กลับมองไม่เห็นภาพเหล่านั้นเลย ส่วนหนึ่งด้วยความที่ฟุตบอลยุคโควิด -19 ต้องลงเตะกันแบบถี่ยิบรวมถึงรายการแข่งขันมากมายที่ต้องลงเล่นอีกทั้งยังผ่านจุดสูงสุดของการเล่นมาหมดแล้วถือเป็นจุดที่ทำให้ความกระหายของนักเตะนั้นลดลงไป ไหนจะเป็นเรื่องการขาดแฟนบอลที่เหมือนเป็นนักเตะคนที่ 12 ของทีมเวลาเล่นในแอนฟิลด์จะคอยปลุกกระตุ้นให้ทีมสามารถ comeback กลับมาได้ทุกสถานการณ์แต่พอไม่มีแฟนบอลมันเลยทำให้ไร้ซึ่งพลังที่จะบดขยี้คู่แข่ง เรื่องที่ 4 มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ทุกๆสโมสรที่ดีในปัจจุบันมักจะพยายามรักษาผลงานของทีมให้มีความเสมอต้นเสมอปลายรวมไปถึงมีการเปลี่ยนนักเตะเพื่อให้เหมาะสมกับทีม ยกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทีมและผลัดใบอย่างต่อเนื่องทั้งกาเบรียล เฆซุส เฟราน ตอเรสหรือฟิล โฟเดนรวมถึงการปรับแนวทาง อย่างเกมรับพวกเขาคว้าตัวรูเบน ดิอาสเข้ามาและยังเป็นแกนหลักของทีมไปเลย แต่ที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ใช้ทีมชุดเดิมมายาวนานกว่า 3 ปีทั้งซาดิโอ มาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต ฟิมิโนเป็น3ประสานที่เคยถูกยกให้เป็นแนวรุกเบอร์หนึ่งของโลกเริ่มจะถึงทางตันแล้วไหนจะบรรดากองกลางอย่างเฮนเดอร์สัน เจมิลเนอร์และจอร์จิโน ไวนาดุมที่อายุก็เกินเลข 3 กันหมดแล้ว มีการวิเคราะห์เอาไว้ว่าวงจรของทีมฟุตบอลไม่ควรจะใช้ทีมเดิมๆซ้ำกันเกิน 3 ปีดังนั้นนี่อาจจะต้องถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลควรจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้แล้วหรือยัง เรื่องที่ 5 คู่ต่อกรจับทางการเล่นได้ จากผลงานของลิเวอร์พูลในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แท็กติกของเจอร์เก้นคล็อปนักเตะจะต้องมีความฟิตอย่างมาก เพราะต้องวิ่งแบบไม่มีหมด เมื่อเสียบอลต้องไล่กดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนหน้า เพื่อกลับมาเป็นฝ่ายรุกให้เร็วที่สุด จริงๆแล้วในฤดูกาลนี้แท็กติกของคล็อปก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลย ดังนั้นหลายๆทีมที่เคยพ่ายแพ้ให้กับหงส์แดง ย่อมต้องมีการเรียนรู้วิธีการเข้าทำและหาแผนที่จะมาตั้งรับสู้ แซม อัลลาไดซ์นำเวสต์บรอมวิชอัลเบียนบุกมาเก็บคะแนนจากแอนฟิลด์ได้เป็นทีมแรกในฤดูกาลนี้ ด้วยแท็กติกการวางเกมรับแน่นหนาหน้าปากประตูทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีพื้นที่ในการจัดเจาะเข้าทำและยังมีอีกหลายเกม แม้ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายครองบอลในระดับ 70-80% แต่ก็ไม่อาจจะเจาะแนวรับของคู่แข่งได้ แล้วมักจะโดนลงโทษจากเกมบุกสวนกลับมาเพียงไม่กี่ครั้งของผู้มาเยือน เป็นประตูชี้ขาดในเกม อีกทั้งพอขาดเสาหลักในแนวรับอย่างฟันไดที่มีลูกเปิดยาวจากแดนหลังเหมือนเคาน์เตอร์แบ็กทำให้สมดุลทีมหายไป เมื่อไม่มีบอลไปถึงริมเส้นสองฝั่ง ก่อนจะไปถึง3แนวรุก ยิ่งทำให้ทีมขาดการเข้าทำแบบที่ผ่านมา นี่จึงถือเป็นปีแห่งมรสุมของพลพรรคหงส์แดงอย่างแท้จริง ทั้งปัญหานักเตะตัวหลักสลับหน้าเจ็บ นักเตะหลายคนนัดกันฟอร์มตก หรือแม้จะเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ได้ดั่งใจทำให้ต้องจบฤดูกาลแบบมือเปล่า หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนรู้ชั้นดี เพื่อจะกลับมาสู้ใหม่ในฤดูกาลหน้า